ใครที่กำลังมองหา Home Office ขนาดใหญ่ๆนี่ต้องติดตามคลิปนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็น Home Office ขนาด 4 ชั้นค่ะชั้น 1 ชั้น2อ่ะจะเป็นออฟฟิศส่วนชั้น 3 ชั้น 4 จะเป็นโซน Resident ค่ะ ต้องบอกว่าห้องทำงานเยอะมาก แล้วก็ห้องประชุมอ่ะเยอะมาก โซก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ อ๋อโอเค เบื้องต้นเนี่ยพื้นที่อ่ะใช้สอยพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ประมาณ 1,000 เศษๆค่ะ 1,000 ต้นๆตารางเมตรนะคะ แล้วก็พื้นที่ดินอยู่ที่ 183 ตารางวาค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องทำงานค่ะ ทั้งหมด 3 ห้องทางฝั่งด้านซ้ายของเรานะคะ เชื่อมติดกันทุกๆห้องเลยค่ะ ห้องทุกห้องนะคะ ก็จะมีแอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้ละกัน ยังไม่ได้พาดูห้องประชุม ฝั่งซ้ายก็จะมีห้องประชุมค่ะ อันนี้จะเป็นห้องประชุมใหญ่นะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องประชุมอีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนี้ ถัดไปเลยห้องนี้ค่ะ ตรงนี้ระบบทุกอย่างเขาก็วางไว้แล้วนะคะ แล้วก็ยังจะมีห้องน้ำนะคะสำหรับพนักงานที่แยกชายหญิงให้ด้วยค่ะ ขวามือนี้ก็ยังทำเป็นห้องทำงานได้อีกห้องหนึ่งนะคะ ไปต่อกันค่ะ ทางนี้ก็ยังเป็นห้องทำงานอีก อย่างที่บอกว่าเหมาะมากเลยอะใครที่ต้องการหาออฟฟิศนะคะ ที่พร้อมใช้งานแล้วอะก็ต้องชอบที่นี่แน่ๆ ตรงชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีประตูเชื่อมออกไปด้านข้างด้วยนะคะ ด้านข้างอ่ะจะมีที่จอดรถค่ะ ตรงบริเวณเนี้ยอะจอดรถได้ทั้งหมด ต้องกด ต่อจอดรถได้อ่ะ6คันค่ะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นแบบอาคารอเนกประสงค์ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เขาใช้เป็นห้องเก็บของไว้ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เป็นครัวค่ะ อันนี้เอาไว้ทำอาหารได้ อีกทั้งมีห้องน้ำข้างนอกด้วยนะ แล้วก็เป็นห้องแม่บ้านนะคะสำหรับแม่บ้านมาพักอยู่ได้ตรงนี้ ลมดีมากๆเลยอะตอนนี้ที่อยู่ไม่ร้อนเลยค่ะ นี่มีห้องน้ำด้วย ร่มรื่นอยู่นะคะที่เนี่ย แล้วก็เงียบสงบไม่มีความพลุกพล่านหรือว่าเสียงรอบข้างอะไร ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของอาคารค่ะ ที่เป็น คอนกรีตนะคะ แล้วก็ ที่จอดรถ โอเค หน้าอาคารจะมีอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้ก็ ปัจจุบันนะเขาไม่ได้ใช้ใหญ่อยู่นะคะ จากนี่ถึงเพดานประมาณ 5 เมตรเนาะ ได้อยู่เนาะ สูงอ่ะ โปร่งมากกระจกรอบด้านค่ะ รับแสงธรรมชาติเต็มที่เลย อันนี้จะวนกลับมาทางตอนแรกเลยค่ะ ที่เราอ่ะเดินเข้าออฟฟิศก็คือทางเข้าหลักของตัวอาคารนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นต่อๆไปนะคะ ว่าชั้น 2 3 4 เป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เรามาชมกันต่อที่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 ก็ยังคงความเป็นออฟฟิศสำนักงานค่ะ โอเค ชั้นเนี้ยห้องเยอะมากนะคะ มีทั้งห้องที่สามารถเอาเป็นห้องประชุมใหญ่ก็ได้ นี่เดี๋ยวไอพาเข้ามาดู ห้องนี้นะคะ คือมีทั้งห้องประชุมใหญ่ ห้องที่สามารถเก็บสต็อกสินค้าก็ได้ ตรงกลางก็ยังสามารถใส่โต๊ะของพนักงานต่างๆ เอาไว้ได้อย่างที่เราเห็นค่ะ ตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเขาก็เคยใช้เป็นงานลักษณะนี้มาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องมุมค่ะ ก็จะเป็นขนาดที่ มินิลงมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้เล็กมากค่ะ ทุกห้องก็มีแอร์ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ พอไปทางฝั่งขวากัน ก็จะเป็นที่ทาง เจ้าของตึกเขาเอาไว้เก็บของอยู่ค่ะตอนนี้ ใหญ่มากๆเลย เพดานค่ะสูงเหมือนอย่างที่บอกว่าที่นี่ประมาณ 3 เมตรเลยนะคะ มีอีกห้องนึงอันนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 นี่เป็นห้องที่ 5 ค่ะ ห้องที่ 5 เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำในตัว แต่ว่าไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะว่าข้างนอกเขาก็มีห้องน้ำแยกชายหญิงให้เหมือนกันค่ะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็ยังมีอีกห้องนึงนะ ที่ยังสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ห้องเนี้ย โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูชั้น 3 กันนะคะ จะเป็นโซนที่พักค่ะ ชั้น 3 อ่ะ เราจะผ่านประตูชั้นแรกมาเนาะ เพื่อแบ่งชั้นก่อนจากบันไดค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่โซนภายในเนาะ ที่เป็นส่วนตัวนิดนึง ชั้นนี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนเลยค่ะ 1 ห้องครัวใหญ่ๆ แล้วก็ 2 ห้องน้ำ 1 living room ที่เราเห็น แล้วก็อีก 1 ห้องซักล้างค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันก่อนไหม โอเคค่ะ เป็นไงคะ ห้องนอนใหญ่มาก อลังการมากเลยอะ อย่างอันเนี้ย floor to ceiling อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรเลยนะคะ เพดานสูงแล้วก็โปร่งอลังการมากๆ สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลย ใครอยากแบ่ง space นะคะ กั้น partition ห้องก็ง่ายเลย ทั้งหมดที่เราเห็นสีน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าหมดเลยนะคะ ที่เขาบิวไว้ให้เราค่ะ เดินถัดเข้ามาค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ ที่ connect กับทางตัวห้องน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ ใหญ่มากอลังการ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เสื้อผ้าเยอะต่างๆก็ สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ ถัดไปทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็เป็นตัวห้องน้ำค่ะ จะได้รับแสงธรรมชาติจากทางฝั่งนี้ด้วย ถัดไปค่ะก็จะพามาดูอีกห้องนอนหนึ่งห้องนอนที่2นี่ค่ะ อันนี้จะมีสเปซที่กว้างกว่าห้องนอนเมื่อสักครู่นะคะ คือตรงนี้เป็นทางเดินเข้ามาเพื่อเชื่อมต่อเข้าสู่ห้องนอนด้านในค่ะ โอเค ครบแล้วนะคะสำหรับห้องนอนทั้ง3ห้อง ถัดมาจะเป็นห้องครัวถูกใจสายทำอาหารแน่นอนเลย ห้องครัวเขาอลังการนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะทำการบิวใหม่ค่ะ ก็สว่างสบายตาค่ะทำกับข้าวได้หมุนรอบ 360 องศาเลยแหละ ห้องนี้ค่ะ ห้องแถมของชั้น3 เป็นห้องอเนกประสงค์อีกอันนึงค่ะ หรืออยากทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ เป็นห้องนอนที่4หรือว่าเก็บของใช้ก็ได้ ค่ะ แล้วก็พามาดูกันที่ชั้นสุดท้ายนะคะ คือชั้นที่4นั่นเอง ชั้นที่4อ่ะก็จะเป็น Resident ค่ะ เหมือนกับทางชั้นที่3เนาะ อันเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็มี 1 ห้องแต่งตัวใหญ่ๆด้วยค่ะ ห้องน้ำก็อีก 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในกัน อันนี้ก็ต้องเป็นตัวในส่วนที่เป็น โซนนั่งเล่นค่ะ แล้วก็โซนครัว ชั้นนี้นะคะก็จะมีสเปซที่ทำให้เราแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วย ก็คือจะมีระเบียงตรงส่วนนี้ที่รับลมดีมากๆเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโซน pantry ค่ะ ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ สามารถหมุนตัวทำอาหารล้างจานนะคะ ได้สะดวกสบายค่ะ เราจะเชื่อมต่อมากับบริเวณตรงโต๊ะทานข้าวค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ ส่วนทางด้านหน้าของเราค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวไอซ์พาเข้าไปดูห้องนอนห้องแรกนะคะ ของสำหรับชั้น4ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลย ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนเนาะ อันนี้เป็นห้องที่1ค่ะ ชั้นนี้นะคะ เพดานสูงมากๆเลย ค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียวค่ะในห้องนอน โอเค ถัดไปค่ะ ทางด้านซ้ายมืออันเนี้ยก็จะมีอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนไซส์เล็กค่ะของชั้น4ชั้นนี้ห้องนอนเนี้ยอาจจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเนาะ ห้องน้ำชั้น4อ่ะจะมี2ห้องค่ะ พอเราเดินเชื่อมเข้ามาที่ห้องแต่งตัวค่ะ ก็จะมีอีกประตูฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเดินเข้ามาที่ตัว living room ได้ค่ะ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ตรงนี้ทุกห้องก็จะเชื่อมกันหมดเลยนะคะสำหรับชั้น 4 เลี้ยวมาทางนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนของเราอีกมุมนึงนะคะ ทุกห้องนอนในนี้ก็คือจะมีหน้าต่างแล้วก็ระเบียงนะคะ สามารถเปิดโล่งแล้วก็ connect กับทางที่เป็น outdoor บริเวณนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำค่ะ ที่มีทั้งอ่างจากุชี่นะคะ แล้วก็มีทั้งห้องอาบน้ำที่เป็น rain shower นะคะ จากจุดอาบน้ำนะคะ เราก็สามารถเปิดจากช่องทางนี้เข้าไปค่ะ ตรงนี้ปึ๊บโอเค ตามมานะคะ
Say something like reject.
ตรงนี้ก็จะเป็นตัว walk-in closet นะคะ อยู่ทางด้านนู้นด้วย อาคารนี้นะคะ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะถูกเชื่อมต่อด้วยบันไดหลักอันนี้นั่นเองค่ะ